ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า นายมะตูมหายไปไหนนะครับทำไม ไม่มาถ่ายคลิปลงช่อง YouTube สักทีนะครับผม โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาในรูปแบบใหม่นะฮะทุกคนเพราะว่า <laughs> ผมได้ทำการผ่าตัดสมองมานะครับโอ้โห ต้องบอกเลยว่า งานบุรีรัมย์พันเมตรไม่ได้แข่งนะครับทุกคนเอองานบุรีรัมย์พันเมตรไม่ได้แข่งนะครับ เพราะว่าผมล้มก่อนนะครับทุกคนเออนะครับ ต้อง นำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็ผ่าตัดสมองนะครับทุกคนเออ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า นายมะตูมหายไปไหนนะครับทำไม ไม่มาถ่ายคลิปลงช่อง YouTube สักทีนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าผมกำลังพักฟื้นอยู่นะครับแล้วก็กายภาพตัวเองอยู่นะครับตอนนี้ก็ร่างกายกลับมาเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับภายใน ไม่ถึงสองเดือนนะครับผม โอ้ต้องบอกว่าฟื้นตัวเร็วนะครับ เพราะว่ามีกำลังใจที่ดีนะครับทุกคนอ่า พี่อยากจะมาฝากน้องๆนะครับว่า พี่เกิดมาสามสิบปีครับไม่เคยขับรถรถพลาดเลยนะครับ ไม่ ถึงตะขับวิบากขับรถทางเรียบรถวิบากล้มบ่อยนะครับแต่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยล้มบาดเจ็บหนักนะครับทุกคนแค่ปวดเนื้อปวดตัวสองสามวันก็หายอะไรอย่างนี้ แต่มาทางเรียบนะครับ ต้องบอกเลยว่า มันน่ากลัวมากนะครับทุกคนอ่านะครับน่ากลัวมากเลยนะครับรถไม่ใช่รถคันนี้ล้มนะครับผม เป็นรถของ น้องชายนะครับรถเวฟนะครับผม ทีนี้ก็ออกไปขับ แต่เผอิญว่าดินดินมันเยอะเนาะทุกคน มันอาจจะอยู่ในช่วง หลังฝนตกอะไรเงี้ยครับมันลื่นนะครับ ก็เลยทำให้ล้มไปเนาะเออนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์นะครับผม อ่าว่าทำไมนะครับผมไม่ทำคลิปสักทีนะครับ หลายคนถามผมมาใน Facebook เยอะมากนะครับผม ต้องบอกงี้เลยนะครับก็เลย มาถ่ายคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า เกิดสาเหตุอะไรทำไมไม่ถ่ายคลิปนะครับ ก็ผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุวันนี้ก็เลยอาศัยนะครับโอกาสดีนะครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนนะครับ ทราบนะครับเรื่องราวความคืบหน้าของนายมะตูมนะครับทุกคนอ่าแล้วก็หลังจากนี้นะครับเราจะมีทิศทางการถ่ายคลิปเรายังไงนะทุกคน ก็ต้องดูสถานการณ์ไปนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีถ่ายดัดแปลงถ่ายทดลองถ่ายนู่นไปนี่ไปครับแต่ว่าจะหลีกเลี่ยงการขับขี่ซะส่วนใหญ่นะครับจะหลีกเลี่ยงการขับขี่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ชอบในความเร็วนะครับ เพราะผมมีแผลแล้วทุกคนไม่อยากให้มีแผลซ้ำนะครับอาจจะไม่ได้มานั่งคุยให้ทุกคนได้ฟังแบบนี้อีกนะครับทุกคนอ่านะฮะต้องบอกงี้เลยนะครับสำหรับบักดีมของเรานะครับเราตัดสินใจนะครับว่าจะขายนะครับเพราะว่าเราจะไม่ขี่ทางเร็วแล้วนะครับถ้าน้องน้อง เอฟ ซี นะครับหรือว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับสนใจเวดีมนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับก็ติดต่อมาได้อะไรเดิมมีให้หมดเลยนะครับเพราะว่าผมคันนี้ผมถอดผมถอดประกอบเองนะครับอะไรเดิมผมเก็บไว้หมดน็อตทุกตัวนะครับเก็บไว้หมดเลยนะครับเก็บไว้หมดเลยถ้าใครอยากได้ก็เอาไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากเอาสภาพนี้ก็ต่อราคาลดราคากันได้นะครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับว่าพี่อยากขายเท่าไหร่น้องรับซื้อได้เท่าไหร่อย่างนี้นะอืมแต่ก็สองหมื่นปลายๆแล้วกันนะทุกคนเออผมพูดราคาเลยแล้วกันประมาณสองหมื่นปลายๆนะครับก็ลดได้ไม่เอาของเดิมก็ลดให้อีกนะครับประมาณนี้นะครับแต่ผมจะเล่าเรื่องราวนะครับว่าทำไมนะครับถึงเกิดเหตุแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าวันที่งานบุรีรัมย์พันเมตรนะครับผมจำวันที่ไม่ได้แล้วนะครับล่าสุดเลยเนาะที่ผมจะไปเชงกับพี่อาร์มนะครับพันลำนะครับต้องบอกเลยว่าคู่เชงยูทูบเบอร์นะแต่ว่าผมได้ไปขี่รถพลาดล้มมาก่อนนะฮะแล้วก็หัวฟาดพื้นนะฮะแล้วก็ได้ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมแพทย์นะครับหมอทุกคนพี่สตาฟทุกคนนะครับที่ช่วยเหลือนำตัวผมส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็พี่อาร์มพลัมนะครับพี่โอมสายคิวนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าวันนั้นถ้าไม่ได้พี่ๆทุกคนนะครับก็อาจจะไม่มีผมมานั่งคุยวันนี้นะทุกคนนะต้องบอกงี้เลยนะครับเพราะว่าหมอที่บุรีรัมย์ต้องบอกเลยว่าผ่าตัดได้เก่งมากนะครับโดยอาจารย์ขอบคุณอาจารย์หมอนะครับที่ช่วยผ่าตัดให้แล้วก็ทีมแพทย์ทุกคนเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณเลยนะครับที่ช่วย ดูแลผมนะครับ จนผม อาการดีขึ้นเร็วมากนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็สมองไม่เสื่อมนะครับ ความจำปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรกระทบกระเทือนนะครับ แค่เลือดข้างในสมองเอาเลือดออกนะครับ ประมาณนี้นะฮะทุกคน แล้วก็อาการนะครับ เกิดอาการผมเกิดจะเป็นสายตาข้างขวานะครับ ที่ เขียงมันเขแบบ ตาดำเนี่ยมันชิดฝั่งขวางนี้เลยนะทุกคนแล้วมันจะมองภาพซ้อนนะครับ ตอนนี้ก็สายตากลับมาเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ มองปกติแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็แขนขวาขาขวานะครับ ที่ยังอ่อนแรงอยู่นะครับ เพราะว่าระบบประสาทนะครับที่เราทำการผ่าตัดนะครับ มันได้อ่ากระทบนิดหน่อยนะครับทุกคนเออประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็พักพักฟื้นแล้วก็กายภาพนะครับ ทั้งมือเอยขาเอยแล้วก็ระบบสายตาเอยนะครับ ต้องอาจจะต้องกินแบรนด์นะ <laughs> ช่วยแล้วครับทีนี้เพราะว่า ช่วยเรื่องสมองด้วยเนาะโดยตรงเลย เออนะครับ ทุกคน อืมก็ การรักษาของผมมันค่อนข้างจะเร็วมากเลยนะทุกคนไม่ถึงสองเดือนนะครับ ผมเพิ่งล้มไป ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะครับ เดือนไม่ถึงสิบกว่าวันเองนะครับ อืม ก็ ฟื้นตัวได้เร็วมากนะครับต้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณครอบครัวนะครับ ที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ขอบพระคุณที่รักผมด้วยนะครับ ที่ support ได้ เป็นอย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณเลยครับโอ้ย ก็ตอนนี้ทุกคนอาจจะฟังผม ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมอาจจะมีเรื่องการถ่ายทอดคำพูด อาจจะช้านิดนึง หรือว่าอาจจะยืดนิดนึงนะทุกคนอ่าเพราะว่ายังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าพูดเร็วไปก็ผิดคำพูดอาจจะเพี้ยนไปนะทุกคนนะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้บักดีมเราก็อยู่ในสภาพ นี้นะฮะต้องบอกเลยว่าสภาพเชงสมบูรณ์สำหรับนายมะตูมเชงแบบซับแทง ล้อหน้าเดิมเอาจริงนะครับรถเชงอ่ะ ถ้าแข่งกันจริงเขาเขาต้องชั่งหนักด้วยแล้วรถที่อ่า ไล่เบาอ่ะ เขาก็ต้องถ่วงน้ำหนักอีกนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้รถผมน้ำหนักอยู่ที่แปดสิบกิโลนะครับ ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักยังยังเกินอยู่ว่าผมหนักหกสิบ อันนี้แปดสิบก็ก็เกินอยู่นะทุกคนนะเออก็เกินอยู่นะครับ แต่ก็ ถ้าแข่งก็แบกน้ำหนักอะทุกคนเออนะครับ ตอนนี้รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเพราะได้มีโอกาสได้เอาไปให้พี่เขาฟ้างนะครับพี่เขาฟ้าง เอ พี ไอ นะครับช่วยจูนให้ต้องบอกเลยว่ารอบเครื่องยนต์นี่หืมบิดทีรถเดินเองเลยทุกคนเออรถเดินเองเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มาสตาร์ท เครื่องหรือว่าอ่ะสตาร์ทให้ดูก็ได้เผื่อติดนะทุกคนเพราะว่ากำลังอัดมันเยอะมากเลยนะทุกคนผม ใช้เท้าซ้ายสตาร์ทนะครับอาจจะสตาร์ทไม่ดีเท่าไหร่นะครับทุกคน นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะทุกคนนะเออมาลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าเราจะสตาร์ทได้ไหมนะทุกคน นี่ โอ้โห เป็นไงทุกคนโอ้กว่าสตาร์ทได้นะทุกคนต้องบอกเลยว่าสตาร์ทดีมากนะครับ โอ้โหรถเดินเองได้นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถ เครื่องเครื่องเย็นอยู่นะทุกคนเพราะว่าไล่น้ำมัน อี แปดห้า นะครับ ก็เลยเครื่องก็จะเย็น นิดนึงนะฮะทุกคน ก็ประมาณนี้นะฮะต้องบอกเลยว่านายมะตูมหายไปไหนนะครับก็ อย่างที่เล่ามาในข้างต้นนะครับทุกคน ก็ฝากติดตาม Facebook นะครับนายมะตูมด้วยนะครับ TikTok นายมะตูมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับทุกคน สำหรับคนใหม่นะครับที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับสำหรับคนเก่านะครับที่ดูอยู่แล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนนะครับด้วยการดูนะครับคลิปนายมะตูมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน เราก็ เหมือน ข้ามผ่าน ข้ามผ่าน นะครับ <laughs> ความตายนะครับมานะทุกคนต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเสี่ยงมากนะครับอันตรายมากนะครับ ถ้าใครห้าวๆขับรถก็ดูพี่เป็นตัวอย่างไว้นะครับทุกคนก็ อ่า ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกนิดนึงนะครับอืมไม่ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องอันนี้มากนะทุกคนนะเพราะว่า อ่า ต้องบอกว่าไง ไม่ต้องขับเร็วมากในย่านชุมชนหรือว่าถนนที่เราไม่รู้จักขณะพี่ไปขี่ที่สนามพี่ยังล้มพี่ยังได้เข้าโรงพยาบาลเลยทุกคนเออนะฮะต้องบอกน้องๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องสืบเลยครับว่าถ้าเราขับถนนทั่วไปแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคน อืมนะครับ ก็โอ้โห น้ำ น้ำเต็มเลยนะฮะเพราะล้างรถไปเมื่อวานนะครับ น้ำเต็มเลยนะฮะ น้ำเข้าเราเข้ารถหรือเปล่านี่นะฮะ เออนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ไว้ด้วยนะครับไว้ติดตามนะครับ เกินใหม่นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับเราติดตามนะครับสวัสดีครับ